ใครร้องได้ก็ร้องช่วยกันนะเพลงนี้ผมว่าทุกคนคงรู้จัก เหตุผลและเป็นเหมือนไฟ เผาให้ทุกอย่างละลายไม่เคย ละเว้นหัวใจของใคร เหมือนฉันเป็นคนที่ไร้หัวใจ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จนเมื่อวันที่เธอได้เดินเข้ามา หัวใจที่เคยหายไป จากฉัน ก็ย้อนขึ้นมาที่เก่า เหมือนฉันได้เจอส่วนที่หาย เธอมาเติมเต็มให้ใจดวงนี้ไม่ว่างเปล่า
เธอคือดวงใจของฉัน
จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างนี้ ขอมีเธอจนวันตาย ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ ทำให้เธอเจ็บช้ำมานานเท่าไร นึกแล้วได้แต่ ละอาย ที่เคย ไม่เห็นคนดีของเธอ เพิ่งรู้ความจริงในวันนี้ ว่าไม่มีใครที่ดีกับฉัน เหมือนเธอ เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี ขอมีเธอจนวันตาย ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ ครับ เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างนี้ ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของ เธอ ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจฟังนะฮะ ครับก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจครับวันนี้ฮะมาร่วมสนุกกันนะกับ Minute Maid Pulpy นะครับใครสดชื่นบ้างวันนี้ สดชื่นเต็มที่เลยนะเดี๋ยวเราจะมาต่อเพลงที่2นะครับเพลงของพี่แหนมรณเดชครับผม ไม่รักไม่เป็นไรฮะใครร้องได้ใครเต้นได้ก็เต้นด้วยกันนะพวกผมจะเต้นนะ มา
ไม่บอกตรงๆก็พอจะรู้และเข้าใจ ใจเธอมีใครและคนคนนั้นไม่ใช่ฉัน ก็พอจะดูก็พอจะรู้ใครสำคัญ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องห่วงฉันจะผิดหวัง
ไปอยู่ตรงนู้นไหมร้อนอ่ะ
รักใครก็รักไป เลือกคนที่ใจมัน เรียกร้องให้รักไม่ต้องลังเลใจ ไม่รักไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ และไม่เคยโกรธเธอไม่รักไม่เป็นไร ไม่โทษเธอ ฉันเองก็รู้ดีว่าฉัน ควรทำเช่นไร แค่เพียงมีห่วงใยกับเรื่องที่จริงใจ ก็พอ มันอาจจะดีถ้าเธอกับฉันเป็นเพื่อนกัน มันอาจยืนยาวถ้าเราจะคบกันแบบนี้ มันคือความจริงที่ตัวของฉันก็รู้ ไม่ต้องกังวลถ้าในวันนี้จะบอกฉัน รักใครก็รักไป เลือกคนที่ใจ
มัน เรียกร้องให้รักไม่ต้องลังเลใจ ไม่รักไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ และไม่เคยโกรธเธอไม่รักไม่เป็นไร ไม่โทษเธอ ฉันเองก็รู้ดีว่าฉัน ควรทำเช่นไร แค่เพียงมีห่วงใยอยู่เพื่อที่จริงใจ ก็พอ ไม่รักไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ และไม่เคยโกรธเธอไม่รักไม่เป็นไร ไม่โทษเธอ ฉันเองก็รู้ดีว่าฉัน ควรทำเช่นไร แค่เพียงมีห่วงใยอยู่เพื่อที่จริงใจก็พอ แค่เพียงมีห่วงใยอย่าง Minute Maid Pulpy ก็พอ ขอบคุณครับ
เยี่ยมไปเล
ขอบคุณครับผม
ย ขอเสียงกรี๊ดกับ Nadech อีกครั้งหนึ่งค่ะ เยี่ยมเลยไหมน้องบัว Nadech เป็นไงบ้างลูก
โอ้ย แอบฟังนะเคลิ้มเลยนะ
โอ้
เหรอ
จากที่ไม่เคยเคลิ้มเด็กเราทางเราก็เคลิ้มไปด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับผม
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะพี่ๆสื่อมวลชน
ครับ
และ brand ambassador ที่น่ารักของเรา
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Nadech และน้องบัวค่ะ
ครับ
งานในวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ
ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วันนี้ทุกคนจะได้รับประสบการณ์สดชื่นจากเนื้อส้มแท้ๆของ Minute Maid Pulpy ของเรา อยากให้น้องบัวกับ Nadech ฝากอะไรถึงแฟนๆที่มาวันนี้หน่อยครับ
บัวก่อน
บัวก่อนลูก
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานวันนี้ ก็อยากให้ซื้อน้ำส้ม Minute Maid Pulpy กันเยอะๆนะคะ กินแล้วสุขภาพดี แล้วแก้มจะบอกด้วย เพราะเนื้อส้มของ Minute Maid เนี่ย เต็มคำจริงๆค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Minute Maid Pulpy ครับรับรองว่าใครที่ต้องการหาความสดชื่นและความอร่อยแบบนี้นะฮะ ทดลองได้เลยครับทุกวันนี้ขายโชห่วยเต็มเลยฮะยังไงก็ไปหาซื้อนะครับผมท็อปก็มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี
ถูก ทุกที่มีขาย
ทุกที่เลยมีขายนะครับสำหรับใครต้องการความสดชื่นนะอย่าลืมครับ Minute Maid Pulpy ช่วยคุณได้เสมอครับผม
ใช่แล้วค่ะ อากาศมันจะหนาวแค่ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะทางชีวิตพวกเราที่เหลือนี้นะคะ หลังจากนี้มันจะร้อนและอย่างเดียวที่ช่วยคุณได้คือ Minute Maid Pulpy วันนี้เรา 3 คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ